ครับวันนี้เรามาดู เอ็ม จี นะครับ ตัวนี้เป็นตัวรู้สึกจะเป็นตัวหน้าใหม่นะอ่า อันนี้สมบูรณ์แบบ นะครับ เป็นไฟล์ล่าสุดที่สมบูรณ์แบบที่สุดเลยนะครับ ก็คือ อ่ารุ่นนี้มาทำกันก็คือแก้อาการ อ่าเขาเรียกว่าตอบสนองช้าเหมือนกับคนคิดช้านะฮะปกติแล้วเนี่ย เวลาขับเนี่ยมันจะมีอาการช่วงหนึ่งทุกคนจะรู้อยู่ว่า พอแล้วช่วงจะแซงมัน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 เหมือนว่าเหยียบไปปุ๊บ มันคิดอยู่ว่า จะแซงหรือเปล่าพอคิดได้ปุ๊บมันก็ค่อยพุ่งไปอะไรประมาณนี้นะฮะคือผมเรียก อาการแบบ มันคิดนานนะครับ มันตอบสนองช้ามันคิดนานนะครับ คราวนี้พอเราเราปรับใหม่เนี่ย เหยียบปุ๊บ มันตอบโต้เลยมันก็ปื๊ดไปเลย แล้วคันเร่ง จะไม่มีช่องว่างนะครับ อ่า แก้อาการคันเร่งมีช่องว่าง ช่องว่างคืออะไรคือ ปกติเราเหยียบไปค่อยๆเหยียบไป มันไม่มาไม่มาไม่มา ปุ๊บ อยู่ๆมาอะไรประมาณนี้นะฮะอันนี้ผมเรียกว่ามันมันมีช่องว่างนะครับ มันมันไม่ smooth นะครับ แต่ อันนี้คันเร่ง smooth คือเหยียบไปฟืดรถดึงไปปุ๊บ พอเราถอนมันก็หยุด พอกดปุ๊บฟืดแซงไปเลย อะไรประมาณนี้นะฮะคือคันเร่งมันจะ smooth ขึ้น เอ่อถ้า ปกติจะไม่ค่อยเน้นไอ้ช่วงช่วงเบิ้ลตัวเปล่านะครับ มันไม่ค่อยสำคัญ แต่ว่า ช่วงเบิ้ลเนี่ย นะครับตอบสนอง แต่ผมอะไม่ค่อยดูตรงนี้หรอก ผมจะดูตอนวิ่ง เพราะว่าเราไม่ได้แบบมาเบิ้ลเล่นอยู่กับที่เวลาเราวิ่ง เราจะต้องวิ่งไปเลยนะครับ อ่ารถนะครับ เวลาวิ่งก็ต้องวิ่งไปเลยนะครับ เดี๋ยวเปิดแอร์ลองขับ นะครับ อ่า เราต้องการการขับขี่ที่ smooth อย่างเดียวนะครับ คันนี้แรงม้าบน dyno ร้อยห้าสิบเอ็ดที่ล้อ จูนแล้วสองร้อยถ้วนบวกมาห้าสิบแรงม้า แรงบิดอยู่ที่ยี่สิบสี่ฟุตปอนด์นะฮะ จูนแล้ว เอ้ยยี่สิบเจ็ดถ้าจำไม่ผิดนะยี่สิบเจ็ดจูนแล้วสามสิบห้าฟุตปอนด์ทุกอย่างขึ้นมาชัดเจน แรงนะครับ แรงแล้วก็ คืออาการตอบโต้อาการการตอบโต้ช้าเนี่ยหายไปนะครับ อ่าคันเร่ง smooth ขับดีนะครับ บอกได้เลยว่า pattern นี้คือ pattern ที่จบที่สุดนะครับ อ่า ไม่มีผลกระทบกับสิ่งใดทั้งนั้นนะฮะ อ่า ลองมาดูการขับขี่กันนะฮะ ขับเรื่อยๆก่อน เหมือนกับใช้งาน อ่าเป็นรถเดิม นุ่มๆไปไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีกระชากกระเด้านะกระตุกไม่มีนะ ปึ๊บอ่ารถว่างเราค่อยๆไต่คันเร่ง ปื๊ดไปเลย นี่ผมเหยียบปุ๊บ มันพุ่งไปเลยนะครับพุ่งแบบคุมได้นะครับไม่ได้พุ่งแบบว่าเฮ้ยมามาตอนไหนวะอะไรเงี้ยคือใจเราคิดว่าเหยียบจะแซงตรงนี้มันก็ไปให้เลยนะครับอ่าอย่างนี้นะครับ ผมค่อยๆเหยียบปึ๊บ ตอนนี้ผมต้องการ จะแซงละ อ่าก็คือเหยียบไปหน่อยปุ๊บรถมา พุ่งขึ้นไปเลยนะครับคือไม่ไม่ใช่ว่าเหยียบปุ๊บ มันคิดก่อน อ่าแล้วเราเราค่อยไปไม่ใช่จะอาการพวกนี้จะไม่มีนะครับอ่าเราเหยียบปุ๊บ ออกตัวได้เลยปื๊ดไปเลยถ้าแซงปุ๊บ กดปุ๊บไปเลยนะครับ อ่าอาการพวกนี้มันจะหายไปนะครับอาการไม่ไม่ smooth คันเร่งเป็นช่องว่างอะไรประมาณนี้เราจะเราจะเน้นแก้ตรงนี้ซะส่วนใหญ่นะครับเพราะว่ามันเป็นปัญหาแบบเหมือนกับ ทางใจนิดนึงเวลาขับขี่รถเนี่ย มันรู้สึกแบบว่ามันเหมือนกับพอมันไม่กระชับเนี่ยมันมันมันขี่ได้มันมันขี่ได้แต่ว่ามันแบบ อืมทำไมมันเป็นแบบนี้อะไรประมาณนี้นะฮะเพราะว่าเราขับรถเนี่ยเราต้องการแค่รถ smooth นะครับ บางทีเราอาจจะไม่ได้ต้องการแรงมากมายแต่ว่าขอแค่ต้องการ smooth อันนี้ smooth แรงในแบบ step ใช้งานนะครับ ใช้งานได้จริงนะครับอ่าคือตอบโจทย์ทุกอย่าง นะครับตอบโจทย์ทุกอย่างเลยนะครับ แล้วก็แรงม้าที่ ได้มาคือไม่ได้ว่าโอเวอร์จนแบบว่าทำให้ชิ้นส่วน มีปัญหานะครับอ่าอันนี้ตอบโจทย์ได้หมดเลยนะครับ คือ หลักๆแล้วเนี่ยทางร้านจะเน้นรถ smooth นะครับไม่ได้เน้นรถแรงมาก แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะอืดเป็นเตาอะไรประมาณนี้นะฮะก็ต้องแรงด้วยแรงแรงส่วนหนึ่งแรงแบบ เหมือนกับคล้ายๆแบบ อ่าคล้ายๆรถแบบแรงมาจากโรงงานอะไรประมาณนี้นะฮะอ่าแต่ไม่มีอ่าอะไรเสียหายนะครับ คือเน้นรถ smooth นะครับอันเนี้ยไฟล์ตัวนี้ผมก็แก้มาก็คือ ก็ปรับมา ก็คือเอาอันนี้ดูแล้วมันแบบเออมันต้องประมาณนี้นะอ่าคือดีที่สุดแล้วนะครับอ่าแล้วก็คือขับขี่ การขับขี่ใช้งานเนี่ย ไม่ได้ว่ามีผลกระทบแบบว่ามาขับช้าๆแล้วกระตุกอะไรไม่มีด้วยนะครับ อ่า คือทุกอย่าง smooth หมดเลยนะครับ อ่าเนี่ยผมต้องการแซงแล้ว ผมกดปุ๊บ รถมันดันขึ้นไปเลยนะครับคันเร่งแบบไม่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 ต้องคิดนานนะฮะ อ่ามันแบบปื๊ดตามเท้าเราอะเราเราเหยียบเนี่ยเนี่ยเนี่ยเหยียบปุ๊บเราต้องการ พุ่งรถไปเนี่ยมันก็มายกคันเร่ง เหยียบ ยก เหยียบ แซง เนี่ยคือได้ดังใจเลยนะครับ เหยียบยกแซงคือตามเท้าเราหมดเลยนะครับ อ่าไหลๆมาปุ๊บ ต้องการแซงปุ๊บเนี่ยกดปุ๊บมาเลยนะครับ คือแบบว่า ต้องบอกเลยว่าต่าง ต่างเยอะมากนะครับ ต่างเยอะมากก็คือว่า step นี้คือต่างเยอะมากนะครับ คือแบบเห็นผลได้ชัด แล้วก็อาการที่ว่า ไอเสียงหมาเห่าอะไรที่เขาบอกเนี่ย ทีแรกผมก็ไม่เข้าใจนะ คือว่าเสียงหมาเห่าคืออะไร คือเสียงหมาเห่าจริง ๆ แล้ว อ่ามันเกิดจากอาการเขย่าของเครื่องนะครับ คือเหมือนว่าเหยียบแล้วจะไปไม่ไปจะไปไม่ไปน้ำมันจ่าหยุดจ่าหยุดอะไรประมาณนี้นะมันมันจะเกิดอาการเขย่าเขย่านะพอเขย่าเสร็จปุ๊บเทอร์โบมันจะเกิดอาการ surge กลับนะครับ คือมันเหมือนแบบฟุ๊บ ฟุ๊บฟุ๊บนะครับ คืออาการ surge กลับของเทอร์โบ เพราะว่าเทอร์โบเนี่ยถ้ามันขึ้นไป smooth ไปเนี่ยมันจะไม่มีอาการ surge กลับเพราะลมจะเข้าเครื่อง แต่พอช่วงที่เราปล่อย เหยียบปล่อยเหยียบปล่อยแล้วมันตอบโต้ไม่ทันเนี่ย มันจะเกิดอาการเขย่านะฮะของเครื่องยนต์มันก็เกิดอาการเสียงหมาเห่าที่ดังปั๊บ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 นะฮะ step นี้ก็จะไม่มีไอ้ปัญหานั้นก็จะหายไปด้วยนะครับ อ่า อันนี้คือ เป็นรีวิวที่เราเอามาให้ดูนะครับ ก็คือ ผมว่ามันขับดีมากเลยนะ พอเราทำแล้วเนี่ย คือแบบว่า คือแบบ ขับแบบว่า ไม่ไม่รำคาญเลยแหละว่าง่ายขี่แบบถูกใจเลยแหละ ผมว่าถ้าลูกค้ามาทำต้องถูกใจแน่นอน step นี้นะครับ อ่า ก็มีจูนอย่างเดียวนะครับ เอาใช้การปรับแต่งสมองกลมันนะครับ อ่า ด้วยเทคนิคทางร้านนะฮะ ก็จะทำให้รถ ตอบโต้ดีขึ้นนะครับ คันเร่ง smooth ขึ้น ช่องว่างไม่มีนะครับ การแซงนะครับ ง่ายแล้วก็ปลอดภัย แล้วก็คือไม่ต้องลุ้นว่าเฮ้ยเฮ้ยทำไมแซงแล้วไม่ไปว่าอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดอยู่ๆเจอถนนเลนเดียวแล้วเรา จะแซงเนี่ยเราเราหักขวาไปแล้วอ่ะ ข้างหน้ามีสิบล้ออยู่เนี่ย คือเราต้องไปอย่างนี้เลย แต่พอมันไม่ไปเนี่ยมันก็เสียวอยู่เหมือนกันนะ อ่านะฮะ เพราะฉะนั้น เราเน้นทำให้มันแซงปลอดภัยนะครับ ไม่ได้ไปแข่งกับใครนะครับ อ่า นี่นะครับครับ นี่ผมแตะคันเร่งมาเลยอ่ะ คือแตะปุ๊บมา มาเลย นะครับ แตะเบาๆปุ๊บ รถไปละครับ ข้างหลังอยู่ข้างหลังอยู่นี่อันนี้นำมาแล้วนะฮะ คือแบบว่าไม่ไม่ได้ว่าแรงแบบควันดำฟุบไม่มีนะ ไม่มีควันเลยนะครับ คือแบบแรงเหมือนรถโรงงานนะครับ ไม่มีควันมองไงก็ไม่มีนะ นี่ คือแตะคันเร่งอ่ะเหยียบแล้วมาเลยนะครับ หักแซงปุ๊บ แซงได้เลยนะครับ กดคันเร่งแซงได้เลยนะครับ อ่า สมมุติเราเข้าซ้ายปุ๊บ อ่า เราจะออกขวาแซงอย่างนี้ เราก็กด kick down ไป รถก็แซง คือกดปุ๊บรถมันตอบสนองขึ้นมาเลยนะครับ อ่า อันนี้นะครับที่เอามารีวิวให้ดูนะก็ แล้วก็มันจะมีอีกช่วงหนึ่ง ช่วงกลับรถ แล้วเหยียบไปเลย อันนี้มาเลยนะฟึบมาเลยนะฮะ เหยียบกลับรถปุ๊บแล้วเหยียบตอบโต้มาเลยนะครับ แต่เราจะปรับ เท่าที่ ให้มันแบบว่า smooth ไม่ได้ว่าเวอร์ เวอร์วังจนแบบโอ้โหแต่แล้วก็โจรอะไรเงี้ยไม่ใช่นะ อันนั้นมันก็ขี่ไม่ได้เลยนะครับ อ่า ไวเกินไปก็ไม่ดี อันนี้คือปรับให้ smooth ไม่ได้ให้ให้แบบว่าโอ้โหคันเร่งไวแบบแตะกระโดดแตะโดดอะไรไม่ใช่ขนาดนั้นนะฮะ คือให้ให้ smooth ขึ้น ผมบอกได้เลยว่า step นี้ ถ้าใครเคยขับอยู่แล้วเอาไปขับอีกรอบเนี่ยจะบอกว่าเฮ้ยแม่งต่างว่ะ ต่างแบบชัดเจนอะไรประมาณนี้นะฮะ นี่อ่า step กลับรถนะฮะอ่าผมจำได้อยู่ คือผมขับจนจำจำอาการมันได้แล้ว พอกลับรถปุ๊บพอจะออกอะไรประมาณนี้มันจะหน่วงจะช้าอะไรนะฮะเราก็จะแก้ตรงนี้นะ อ่ารถหน้า นี่แตะปุ๊บก็ พุ่งมาเลยนะครับ ดีขึ้นเยอะนะครับ บอกได้เลยว่าดีขึ้นเยอะนะครับ คือเราลองปรับให้มัน พุ่งเร็วกว่านี้ มันก็เยอะไปมันก็ไม่ดีเราก็แบบเอาเอาตรงนี้แหละ ที่ ที่มันคันเร่ง smooth ที่สุดผมคิดว่าตรงนี้ดีที่สุดแล้วนะครับ อ่า คือช่วยได้เยอะแล้วก็แบบว่าขับดีขึ้นเยอะนะฮะคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายนะครับ อ่า ตัวนี้ก็อ่าสำหรับใครที่ เอ่อ ทำไปแล้วอัปเดตก็เข้ามาได้นะครับ ไม่มีปัญหานะครับ ทางร้านเรา เน้นคุณภาพนะครับ ก็อยากจะให้ ทำไปแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันใช้ได้คุ้มค่า แล้วก็ทำอัปเดตเรื่อยๆนะ อันนี้จะเป็นไฟล์ ล่าสุดที่ดีที่สุดเราก็จะเอาอันนี้นะครับ เป็นตัว ตั้งนะครับ อ่า แล้วก็รถทุกคันก็จะจูนไม่เหมือนคันนะ ก็คือผมก็จะปรับไปตามที่รถมันต้องการนะครับ อ่า บางคัน อาจจะเห็นจูนบ่อยนิดนึง เดี๋ยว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 จอด เดี๋ยวใส่โปรแกรม เดี๋ยวจอด เดี๋ยวใส่โปรแกรม แต่บางคันเอ้มันรอบเดียวจบอะไรอย่างนี้นะ มันอยู่ที่รถด้วยนะครับ บางคันเนี่ยมันเหมือนกับ มันต้องการมาก เราก็ต้องใส่ให้มันนะครับ บางคันมันต้องการน้อย มันนิดนึงมันก็พอแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ตามรถไปนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นไฟล์จูนก็จะใช้เวลานิดนึงนะครับ มันไม่ได้มีการก๊อปปี้กันแบบ โยนโยนเข้าไปนะ บางทีมันใส่ใส่ไม่ได้นะครับ อ่า เราก็จูนตามแบบรถไปเลยนะครับ วันนี้ก็ให้ดูกัน ก็ อ่า ก็ น่าจะพอเข้าใจแล้วนะฮะว่าอาการหน่วงคันเร่ง คือคนที่ขับอายุรู้อยู่แล้วนะครับ ว่าอ่ามันหน่วงไงอะไรเงี้ยนะฮะ เราก็เนี่ย แก้ไขนะครับ อ่ะอันนี้ก็ พูดง่ายว่า ขับลื่นขึ้นเยอะนะครับขับลื่นขึ้นเยอะ นะครับก็ จบ MG นะครับอ่าอันนี้ก็ รีวิวก็คือเอามาให้ดูนะครับ ปรับแต่งกันนิดหน่อยนะครับอ่าไม่มีคันลงคันเร่งนะครับไม่มีคันเร่งนะครับไม่มีคันเร่งทุกอย่างเดิมๆหมดเหมือนรถเดิมๆนะครับหมกอย่างเดียวนะครับ อยู่ที่โปรแกรมตัวเดียวนะครับโปรแกรมที่เราปรับแต่งเข้าไปนะครับอ่าทุกอย่างไม่มีอะไรทำทั้งนั้นนะครับแม้แต่ท่อเนี่ยคันนี้ก็ยังเดิมนะครับ เดิมหมดเลยนะครับปรับกล่องอย่างเดียว เห็นผลชัดเจนแรงบิดแรงม้า นะครับ โอ้โหเว้ย คันเร่งคุมได้ ให้มาก็มานะครับยกก็ยกนะครับ แซงหน่อยแตะเบาๆก็แซงแล้วโอ้โหลื่นๆเลย โอ้ขับอย่างนี้แม่งไม่หงุดหงิด ลอยตัวไวมากอ่ะแป๊บเดียวร้อยยี่แล้วถอนกันเร่งแล้วเนี่ย แตะเบาๆนะร้อยยี่แล้วนะครับถอนกันเร่งแล้วนี่รถรถสูงๆเนี่ยล้อใหญ่ๆนะเนี่ยดูรถโยงเลยนะ อ่าคือขี่แบบเหมือนรถเหมือนรถเก๋งอะ โอ้โหมา เบรกกันนิดหน่อยนะ นี่พอเราเราเจอเหตุการณ์นี้อย่างรถเบรกรถอะไรเราจะแซงนะถ้ารถมันคันลงคันเร่งมันกระชับมันก็จะ รู้สึกว่าเออเฮ้ยมันแซงปลอดภัยนะแต่ถ้ารถมันตื้อๆมันก็เสี่ยวเงี้ยนะทางนี้บางทีแซงไปปุ๊บไม่รู้จะพ้นหรือเปล่า อันนี้ก็นะไม่มีไฟโชว์อะไรนะฮะไม่มีไฟโชว์นะครับ อ่า รีวิววันนี้ก็เอามาให้ดูกันสำหรับคนที่ เน้นการใช้งานนะครับ เน้นการใช้งานไม่มีควันนะครับตำรวจจับไม่ได้นะครับบอกได้เลยนะครับ จับไม่ได้นะครับเพราะว่า ไม่มีควัน นะครับไม่มีควันเร่งเร่งเร่งให้เร่งให้ตัดก็ไม่มีควันนะครับมันไม่มีควันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ อ่า ซี โอ เนี่ยเรามีเครื่องตรวจจับนะครับทางร้านก็มีเครื่องเครื่องเช็ค ซี โอ นะ นะครับอ่า เครื่องเครื่องตัวนี้ก็จะแหย่เข้าไปที่ท่อเราเราเรา test กันมาหมดแล้ว step เนี้ยก็คือว่าผ่านนะครับคือไม่ไม่มีควันเบิ้ลไปเลยนะครับ อ่าเจอด่านเนี่ยเบิ้ลไปเลยนะครับ ไม่มีทางนะครับที่จะมีควันออกมานะฮะเพราะเราไม่ได้เน้นควันอยู่แล้วนะครับอ่าคือเน้นแบบว่าใช้งานจริงๆแล้วก็ไม่มีผลกระทบอะไรนะครับอ่าอันนี้ก็น่าจะเป็น step ที่จบที่สุดแล้วไฟ engine ไม่มีโชว์ไม่มีนะครับไฟแท็กชง traction อะไรไม่มีโชว์นะฮะก็ขับมาให้ดูเนี่ยนะ นะครับ ก็จบจบนะครับ step นี้ก็ไม่มีอะไรนะฮะ สนใจก็โทรสอบถามได้เลยนะครับอ่าใครมีรุ่นนี้โทรสอบถามได้เลยนะครับ ก็เราเปิดร้านเปิดทุกวันนะครับ อ่าร้านเปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์นะครับอ่า จันทร์ถึงอาทิตย์แล้วก็เอ่อ ร้านอยู่ตรงข้ามเทคโนธานีนะครับอ่าเทคโนธานีศูนย์วิทยาศาสตร์เทคโนธานีข้างหน้าครับอ่าแล้วก็ ใครมาไม่ถูกก็โทรสอบถามมันได้เลยนะครับอ่าตัวนี้นะครับ ก็เราปรับจูนไปเนี่ยคือใน step เนี้ย ต้องบอกว่า ใช้งานยาวๆนะครับหลักแสนโลได้สบายๆคือไม่ต้องทำอะไรถ่ายน้ำมันเครื่องเดียวนะครับใช้ไปเลยนะครับอ่าตอนนี้ไม่รู้สึกหมื่นกว่าโลก็ใช้ไปเถอะนะฮะไม่มีปัญหานะครับ อ่าตัวนี้คือ เราเราต้องบอกว่ามัน การปรับแต่งเนี่ยเราจะไม่ให้เกินสองร้อยม้านะอ่า นะครับลูกค้าถ้าลูกค้าอยากได้แรงม้ามากบอกเราได้เราจัดให้ได้นะครับ แต่เราจะไม่ให้เกินสองร้อยม้าเพราะว่าอะไรเพราะว่าทุกอย่างมันต้องมีขอบเขตนะครับอ่า คือผมมองว่า สองร้อยม้าเนี่ย เครื่องยนต์ทุกรุ่นนะมันรับได้หมดแหละนะครับแต่ถ้ามากกว่านั้นนะผมมองว่ามันมันเริ่มมีการเสื่อมสภาพนะครับอ่าบางคันขึ้นไปเยอะเราก็ปรับลงนะฮะอ่าแต่ถ้าลูกค้าอยากได้พี่แปดสิบม้าเลย ไม่ต้องกลัวนะครับ เต็มที่ได้จัดให้ได้นะครับมีเคยมาจูนนะครับเราจูนให้บวกประมาณ เกือบร้อยม้านะฮะอ่าหนึ่งร้อยม้าจูนได้นะครับอ่าถ้าลูกค้าต้องการนะฮะแต่ว่า step นี้สี่สิบห้าสิบม้าเนี่ยผมบอกได้เลย ดีที่สุดดีที่สุดคือใช้ไปไม่ต้องมีปัญหาอะไรนะครับอ่าขับลื่นๆนะครับอย่างเงี้ยก็ใช้งานไปนะครับ ไม่ต้องกลัวเทอร์โบขาดอะไรไม่มีนะฮะ อ่านะครับก็เอามาให้ดูกันนะฮะวันนี้ก็ ไลฟ์นี้น่าจะยาวไปแล้วนะครับเดี๋ยวจบไลฟ์กันนี้ก่อนนะฮะวันนี้ขอส่งงานกันนี้อีกคันหนึ่งนะครับ อ่า EXTENDER นะครับหรือว่าตัว Maxus นะฮะอ่าถ้าเป็นตัวนอกเขาจะเรียก Maxus นะฮะ ตัวนี้นะครับก็จบนะครับไม่มีไฟโชว์อะไรนะครับขับขี่ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะนะครับ อ่าใครสนใจสอบถามได้เลยนะครับ เอ่อไม่ต้องมากันเยอะนะครับเพราะว่า เราต้องการทำทีละคันนะครับหนึ่งคันมันใช้เวลาอยู่คันนี้ก็ ก็ขับลองมั่งปรับมั่งอะไรมั่งนะฮะจนกว่าจะดีที่สุดนะครับ ถ้ามานัดคิวก่อนก็ดีนะครับผมชอบทำงานแบบเรื่อยๆนะฮะใจเย็นๆนะครับอ่ะวันนี้จบไลฟ์แค่นี้ก่อนนะฮะส่งงานในคันนี้ก่อน